Hit to the Scent สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะนำกลิ่นน้ำหอม sample จาก line L'Art et la Matière บ้าน Guerlain 3 กลิ่นมาเล่าให้ฟังสั้นๆนะคะ โดยเรียงจากกลิ่นที่ชอบน้อยที่สุด ไปจนถึงกลิ่นที่ชอบมากที่สุด แล้วเดี๋ยวเรื่องโน้ตกลิ่นใน Fragrantica เป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ท้ายคลิปค่ะ มาดูกลิ่นที่ 3 ที่ชอบน้อยที่สุดกันเลยนะคะ 3 กลิ่นนี้รู้สึกว่าจะ launch เปิดตัวออกมาในปี 2022 เหมือนกันทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นกลิ่นที่เข้าไทยค่ะ กลิ่นที่ 3 คือกลิ่น jasmine bonheur กลิ่นนี้เนี่ย คือเห็นทางแบรนด์อ่ะเขาโปรโมทมากเลยมีอยู่ช่วงหนึ่งจะมีแบบฝามี plate ที่แบบว่าเป็น limited อ่ะ สีสันแบบว่าสวยงามโดดเด่นเป็นสง่าเหลืองอลามอยู่ในเว็บไซต์ Official หลักของ Guerlain อ่ะ แต่เราสเปรย์ฟืดแรกอ่ะ ตอนแรกฉีดใส่ผ้าม่านก่อนนะ กลิ่นยาสระผมมาเต็มมาก คือขอโทษคนที่ชอบด้วยนะ เราอาจจะแบบ taste ไม่ถึงหรืออะไร นี่หรอกคือกลิ่นที่เขาพยายามโปรโมท แล้วก็เป็นแบบคุณสุกลทกรอ่ะ คือคุณเดลฟินเจิร์กด้วยนะ เป็นคนที่เราชื่นชอบอ่ะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ย เราขอบายอ่ะ มันเป็นกลิ่นมันให้อารมณ์แบบเปิดมามีความแบบสดชื่น ผสม synthetic เคมีในน้ำยาสระผม ไม่อยากจะเรียกว่าแชมพูด้วยอ่ะ เพราะมันจะไม่ได้อารมณ์เท่าคำว่ายาสระผม แล้วก็ BA อ่ะ คนที่เราซื้อพวกน้ำหอมกับเขาอยู่ในช่วงนั้นน่ะ เขาก็บอกว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็ไม่ชอบกลิ่นนี้เหมือนกัน เขาบอกว่ากลิ่นมันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนมาการองเหรอ พอเขาพูดคำว่ามาการองอ่ะ เราก็เริ่มจะนึกภาพตาม พอปล่อยกลิ่นน้ำยาสระผมฟองๆที่มีความสารเคมีปนน้ำยาย้อมผมหน่อยๆให้หายไปอ่ะ มันก็เหมือนแบบเป็นขนม กูมองที่ค่อนข้างโปร่ง มีความ fresh floral ปน citrus หน่อยๆ มีความดอกส้มปนมาจางๆ มันก็คล้ายๆมาการองอยู่เหมือนกันนะ แต่เป็นมาการองที่หวานจางๆ แล้วก็กลิ่นเนี่ย ไม่ได้ทนมากเลยค่ะ กลิ่นเรารู้สึกว่าตอนแรกลองสเปรย์แค่2ชั่วโมงกลิ่นก็หายไปแล้ว แต่มีบางวันอะลองฉีดนอนอะก็อยู่ได้สักประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะเต็มที่แล้วค่ะ ใครชอบหรือว่าได้มิติที่แตกต่างจาก น้ำยาสระผมหรือมาการองอ่ะลองมาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ มาต่อกันที่กลิ่นที่2กลิ่นที่ชอบไม่ได้เชิงชอบกลิ่นที่รู้สึกเป็นกลางๆกับเขาแต่ก็รู้สึกว่าน่าทึ่งอยู่เหมือนกันก็คือกลิ่น cherry oud ค่ะ เป็นอูดที่ค่อนข้างใช้งานง่ายสำหรับคน ที่เป็นมือใหม่หรือเคยเกลียดน้ำหอมอูดมาก่อนนะแล้วก็ขอชื่นชมเขาในแง่ของความแบบ ทำเชอรี่ออกมาได้เหมือนผลเชอรี่สดๆอ่ะ คือหากลิ่นที่ทำออกมาเป็นเชอรี่สดๆอมเปรี้ยว จากต้นที่ไม่ได้เอามาเชื่อมอะไรไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้เป็นยาน้ำในเด็กอ่ะหายากมากเลยซึ่ง Guerlain ทำเชอรี่ออกมาได้สดหวานอมเปรี้ยวอ่ะ เปิดมาเป็นเชอรี่ที่ค่อนข้างสวยงามค่ะแต่เชอรี่อ่ะ มันจะค่อยๆ drop ลงนะภายใน 1-2 ชั่วโมง และกลิ่นที่อยู่ฉากหลังอ่ะที่ซ้อนแล้วค่อยๆดันขึ้นมามันคือกลิ่นของหนังที่ค่อนข้างหยาบและสาบประมาณหนึ่งค่ะส่วนกลิ่นอูดอ่ะจางมากเลยนะสำหรับ cherry oud เป็นกลิ่นที่ติดทนแต่ติดทนในความที่เชอรี่อ่ะจางไปนานแล้วภายใน 1-2 ชั่วโมงแล้วก็10ชั่วโมงกว่าๆให้หลังอ่ะมันจะเป็นกลิ่นหนังที่ค่อนข้างสาบๆแรงอยู่เหมือนกันค่ะ ที่เรายังไม่ได้แบบปลื้มอะไรมากเพราะตรงนี้แหละหนังมันสาบไปนิดนึงนะ คือถ้าให้นึกภาพอ่ะก็คงเป็นผู้หญิงที่แบบว่าอยู่ในชุด เกาะอกสีดำ แล้วก็ใส่บูทดำ ยาวถึงอาจจะยาวเลยเข่ามานิดนึงอ่ะเป็นชุดรัดรูปเกาะอกสีดำนะแล้วก็ เข้าผับหรือเข้าไนท์คลับอะไรเงี้ยอาจจะแอบสูบซิก้านิดนึงด้วยต้องเป็นผู้หญิงที่ fierce fierce อ่ะ คือบุคลิกต้องแรงเอาอยู่นิดนึงถึงจะเอากลิ่นนี้อยู่กลิ่นมันจะแบบไม่ได้ดูเรียบร้อยมากอะแต่ว่ากลิ่น jasmine bonheur เมื่อตะกี้ จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างหวานลูกคุณประมาณนึงแล้วต้องเป็นลูกคุณที่ชอบกินมาการองนิดนึงด้วยค่ะแล้วอาจจะต้องเป็นลูกคุณที่ชอบเข้าร้านสระผม มาถึงกลิ่นที่ชอบที่สุดแล้วเกือบจะถอยขวดจริงมา จากร้านเอสลาแมทเยที่ launch ออกมาในปี 2022 ได้แก่กลิ่น oud nude ค่ะ มันเป็น อูดที่ ถูกใจคนรักแอลมอนด์มากๆ มันเป็นแอลมอนด์ผสมราสเบอร์รี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นนมแอลมอนด์หรือเปล่านะ แต่มันมีโน้ตแอลมอนด์น่ะกับราสเบอร์รี่อ่ะที่ค่อนข้างจริงมากเหมือนกัน แล้วก็อูด ค่อนข้างชัดพอประมาณ แต่มันมานัวกับตัวแอลมอนด์น่ะและราสเบอร์รี่ได้อย่างลงตัว คือแล้วมันมีความอบอวลแผ่กระจายค่อนข้าง performance ตะโกนประมาณหนึ่งเลย การกระจายตัวแรง แรงพอๆกับ cherry oud อะแต่อันเนี้ย oud จะชัดกว่า แล้วมีความเป็นอัลมอนด์กับราสเบอร์รี่อะมาเสริมความแบบ เปรี้ยวอมมันอมหวานอะ เปิดมาด้วยแบบราสเบอร์รี่กับอัลมอนด์ค่อนข้างชัด แล้วก็พอผ่านไป 15 นาทีมันจะเป็นแบบว่ามีความ fruity ที่สดใส และ ผ่านชั่วโมงผ่านไป 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงผ่านไปกลิ่นอูดจะเข้ามาอบอวลแบบ warm อะ warm ที่ไม่ spicy ด้วยนะ เราฉีดไปวันแรกใส่ไปวันแรกอะใช้ในชีวิตประจำวัน อากาศตอนนั้นก็เกือบเข้าหน้าร้อนแล้ว เป็นช่วงปลายหนาว เป็นช่วงแบบเหมือนไปปลายกุมภา ใส่ไปวันแรกชอบมากเลย รู้สึกกลิ่นตีขึ้นจมูกตลอดเวลา แล้วก็รู้สึกว่าตัวเอง unique อะมันเป็นกลิ่นที่เรารู้สึกว่ามัน unique นะ แต่ปรากฏว่าพอใส่ไปวันที่2วันที่3เริ่มเอียนจนถึงขั้นจะอ้วก คือกลิ่นอูดมันเริ่มชัดขึ้น อาจจะเป็นด้วยอากาศร้อนขึ้น แล้วก็เหงื่อออกมากขึ้นอะ ทำให้ไปกับกลิ่นนี้ไม่รอดอะลองสังเกตปริมาณที่ใช้อะ ใช้ไปเยอะกว่ากลิ่นอื่นนะ แต่วันที่2วันที่3อะเสียดายมากไม่รอดเกือบไปถอยขวดจริงมาแล้ว Oud Nude อะแต่ถ้าเกิดใครทำงานอยู่ในห้องแอร์จัดๆหรืออยู่ในอุณหภูมิประเทศแบบ ต่ำกว่า 20 องศาลงไป ไม่ได้มีกิจกรรมที่ต้องเหงื่อออกเยอะ ก็เราว่าเป็นกลิ่นที่ สร้าง character ได้ดีมากเลยอะมันเป็นกลิ่นยูนิเซ็กนะ ที่ให้ look มันก็ไม่ได้ว่าให้ look ผู้ดีอะมันก็ให้ look คนมีความมั่นใจอะ วัยก็ประมาณ 20 ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้ว ตัดการใส่ออกกำลังกายไปอย่างเด็ดขาดเลยกลิ่นนี้ ขนาดใช้ในวันที่อบอ้าวอะยังเกือบอ้วก แล้วก็เหมาะใส่ไปออกงานพรมแดงมากเลย gala dinner มันน่าจะ draw attention ได้ดี หรือใส่ไปแบบ ติดต่อธุรกิจพบปะลูกค้าที่อยู่ในห้องแอร์ก็รอดค่ะ แต่ใส่ไปหาผู้ใหญ่ ก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เอียนกับอูดนะ เพราะว่าอูดมันก็ค่อนข้างชัดประมาณนึง แต่ก็ยังพอรับไหวอยู่ค่ะ เสียดายมากเลยอะ ที่ใช้ติดกันหลายวันแล้วกลายเป็นจะอ้วกอะ มาดูโน้ตใน Fragrantica กันแบบคร่าวๆนะคะ กลิ่นแรก jasmine bonheur Top Note มี Apricot Bergamot Middle Note มี Jasmine Orange Blossom มี Rose และ Base Note มี Iris ค่ะ คือกลิ่นมัน fruity floral อะที่หนักไปทาง floral แล้วก็ไม่ได้ความเป็น เราไม่รู้สึกถึงความ powdery ของ Iris นะ แต่ก็สมเห็นจากโน้ตแล้วก็สมควรที่กลิ่นมันจะไม่ทน เพราะดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรมาตึงกลิ่นเลย มีแต่แบบ fruity เป็น top แล้วก็ middle กับ base อะเป็น floral ซะด้วย นั่นแหละยาสระผม ที่แบบหวานหวานเปรี้ยวๆนิดหน่อย มาการองไม่รู้เป็นมาการองเพราะว่ามีแอปริคอตหรือเปล่านะ มาดู cherry oud กันบ้าง top note มี cherry fruity note middle note มี Turkish Rose Bulgarian Rose และ base note มี Leather Agarwood หรือ Oud Wood ค่ะ ที่ชัดๆเนี่ยมีเชอร์รี่ แล้วก็มี rose แซมมานิดหน่อยแต่เชอร์รี่อ่ะค่อนข้างเด่นนำ ยกเว้นว่าผ่านไปแบบสัก 15 นาทีไปแล้วอ่ะอาจจะได้กลิ่นดอกกุหลาบชัดขึ้นมา และหลังจากนั้นก็คือกลิ่นหนังสาบแรงมากค่ะ กลิ่นอูดไม่ชัดมากนะคะ มาดูโน้ตกลิ่นของตัวที่ชอบที่สุดเกือบถอยขวดจริงอย่าง Oud Nude บ้าง อันนี้เขาไม่ได้แบ่งเป็นต้นกลางปลายนะเขาใส่รวมมาเลย มีอัลมอนด์ agarwood หรือ oud wood ราสเบอรี่ bourbon vanilla sandalwood atlas cedar rose อย่างที่บอกกลิ่นที่ชัดๆ คืออัลมอนด์ราสเบอรี่เปิดมาเนี่ยชัดมาก แล้วก็พอท่อนกลางราสเบอรี่ยิ่งชัดขึ้นนะแล้วก็พอไปตอนแบบ 1-2 ชั่วโมงผ่านไปอ่ะ มันจะมีความเป็นกูมองวานิลานวลๆเข้ามา สอดแทรกมากับความขมหน่อยๆของ sandalwood ส่วน rose อ่ะได้กลิ่นไม่ชัดนะ แล้วก็กลิ่น oud อ่ะคือชัดสุดเมื่อเทียบกับ cherry oud แต่เป็นชัดในระดับที่ยังพอรับไหวกับมือใหม่ค่ะ และทั้ง 3 กลิ่นเนี้ย สุคนธกรผู้ปรุงเป็นคนเดียวกันก็คือคุณเดลฟินเจอร์ค่ะ ใครเคยใช้ทั้ง 3 กลิ่นที่ launch ออกมาในปี 2022 ในคลิปนี้เนี่ยแล้วให้ความรู้สึกแตกต่างไงบ้างชอบอันไหนมากชอบอันไหนน้อย ไม่ค่อยชอบอันไหนเนี่ยลองมาแชร์ให้ฟังได้นะคะ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ